เอาเลยครับผม guildfi มี quest นะฮะ คุณสามารถที่จะเข้าไปทำ quest ได้นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะ follow นะครับผมTriple S on Twitter นะครับผมกดตามก็กดเคลมได้เลยนะฮะ ก็ไม่ยากนะครับเห็นนะ ไม่ยากใช่ไหม แล้วก็ดาวน์โหลด Cosmo แอปพลิเคชันนะครับผมอยู่ในตัว reward ที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็เอา Cosmo User มา register นะครับผมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผม ก่อนอื่นก็เข้าไปใน Google Play ก่อนนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผม Cosmo Origin นั้นเป็นแอปพลิเคชันอันหนึงนะครับผมที่ใช้คำว่าไงดีนะ คือผมไม่ใช่แนวติ่งเกาหลีนะครับผมเลยรู้สึกว่าก็โอเคแหละแต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นต้องบอกก่อนนะครับผมก็สำหรับ quest ทำเพื่อ quest โดยเฉพาะ กดติดตั้งนะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ก็แค่นั้นเองนะก็เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ Marketplace นะครับผมใน GXP ที่เราเห็นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีอันนี้หมดไปแล้วเหรอ possible reward ซึ่งเอาจริงๆแล้ว possible reward ก็ไม่ได้อันนี้ not start เดี๋ยวนะ อ๋อ start in 3 ชั่วโมงกูก็ว่าอยู่หาเอ้ย ก็สามารถไปลงกันได้นะครับผมมันก็เป็นอีกเลสโบนัสก็จะมี 500 USD 0. โอ้โห จะเป็นรางวัล possible ขนาดนั้นก็คงจะได้ยากเลยผมว่านะครับ แต่ก็น่าลองดูนะสำหรับใครที่อยากจะลองนะครับผมบูก็จะเป็น 500 GXP นะฮะเอาคือถ้ากูจะเอาอะไรสักอย่างนะ กูควรจะต้องเอาของแพงดีกว่าไหม แล้วก็มี a p e r o n นะครับผมที่เป็นของแจกนะครับผมซึ่งก็ใช้ 300 GXP เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมี Sora Fragment NFT นะครับผม Luna Fragment NFT นะครับผมซึ่งเราก็สามารถที่จะไปขุดหานะฮะขุดหา GXP ได้นะครับจากการเล่นนะครับผมซึ่งก็ผมว่าค่อนข้างไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะร่วมทดสอบนะครับ จริงๆแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะที่แบบว่า Double Crush Object นะครับของ Triple S นะครับผม Pikachu นะครับผมก็มีนะครับ Pika นะครับผม Roblox Gift Card ก็มีนะฮะโอ้ที่เลือกต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างครบนะครับผมสำหรับใครหลายคนที่ได้ทดสอบนะครับผมได้ทดลองนะครับผมแล้วก็ Exclusive นี้สำหรับใครที่เล่นนะครับผมไม่ใช่ขออภัยสำหรับใครที่ซื้อ Purchase Legendary Box Epic Box นะครับผมก็จะได้รับไปนะฮะนะ Epic Box Legendary Box กูซื้อไปตั้งเยอะแยะนะครับผมลุ้นลุ้นอยากลุ้นลุ้นเยี่ยวเนี่ยครับผมว่านะ In game ไม่ใช่สิ gift card ไม่ใช่ ไอเวนเอ้ยอยู่ไหนฟ้า <laughs> ไม่เจออ๋ออยู่ใน inbox เวนเอ้ย อันนี้อัปเดตนะครับผมไม่ได้มีอะไรมาก โอ้ congratulation you won Brother Broken reward congratulation bro เย่ฉันชนะ ดีใจจัง นี่แหละที่เรียกว่าความแข็งแกร่งของข้ากันล่ะ <laughs> ไอ้พวกเวรเลย ผมบอกแล้วไงครับว่าผมอ่ะเวลาผมทำอะไรผมทำจริงเสมอแล้วผมก็ได้ตังค์จริงๆนะ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคำโฆษณานะครับผม อ่าฮะ ไหนตังกูวะ แล้ว100 บีแกนี่มันเอาทำอะไรได้วะ เดี๋ยว เฮ้ยเราต้องไป swap ใช่ไหม หรือว่าเราก็ต้อง convert วะ กูต้องทำอะไรกับมันวะเนี่ย กูต้องทำอะไรกับมัน เดี๋ยวนะ คือ Birdie Shot ผมได้100 บีแก๊สเออใช่ผมได้มา แล้วผมต้องทำอะไรกับมัน เดี๋ยว ชีวิตดูสับสนจังช่วงนี้เอาใหม่ขอเข้าไปดูแป๊บนึงงงๆหน่อย Inbox Congratulation หลังจากที่คุณได้รับ 400 โทเค็น Epics ได้ Birdie token ปั๊บแล้วไงต่อ อ๋อฮะใช่ Birdie token อ่าฮะได้มา อืม อือฮึ 0x2 0x2A ต้องไปเก็บรางวัลต่างหากเองอีกโอ้โหเชี่ยแม่งทำยากกว่าเดิมอีก Save race นี่นอนได้บีแก๊สมา ฉันมีบีแก๊สอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วนะเว้ยเฮ้ย สุดยอดเลย เย้ ได้ตังค์มาแล้วดีใจ เอาไปขายทิ้งสิวะไอเวรเลย แม่งเลยเล่นได้ไม่เยอะว่ะเอาจริง ถ้าเล่นได้เยอะนี่ป่านนี้ เขาบอกว่ารวยเลยนะครับ แต่นะไอ้ <laughs> บีแก๊สมันยัง convert ไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ ได้แค่8ดอลเองมีแค่8ดอลเองนะเนี่ย เอารอหน่อยไหม อาจจะถึง 0.2 เนาะในอนาคต <laughs> เศร้าเศร้านิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตไปเก็บอีกตัวหนึ่งก่อน คือก็ถือว่าดีนะสำหรับใครที่แบบอยากลองเล่นนะฮะผมว่า คือมันเป็นผมใช้คำว่ามันเป็น นี่ก็จะไปอยู่ในส่วนของ ตัวใน Epic นะครับผม Bora Discord Detail Inform เดี๋ยวนะ นี่ผมได้ 2 รางวัลเหรอ อัปเดต Birdie Shot Reward you want ก็ได้รางวัลเดียวถูกแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ <laughs> ใช่ไหมฮะมุง problem J J G problem J G โอเคถูกแล้วกูได้อันเดียวแหละถูกแล้ว งงชีวิตงงชิบหาย อันนี้ก็เป็น Birdie นะที่ผมได้นะครับผม receive 400 เยี่ยม อันนี้ก็ได้อีกอันนึง Asset ประเด็นก็คือเหรียญแม่งอยู่ไหนวะที่กูได้ นั่นน่ะสิ เหรียญ BSLT หายไปไหน หรือกูต้องเพิ่มเหรียญเหรอ Tibora Import ไม่เป็นไร ค่อยว่ากัน แต่เหมือนจะได้แค่ตัวเดียวนะเนี่ย ก็เอาไป swap 400 swap ได้8ดอล <sighs> ชีวิตดูแบบหดหู่อะนะ เก็บไว้สักวันสองวันมันจะขึ้นไหม มันจะขึ้นถึง 400 ดอลไหม ถึง1ดอลไหม <laughs> ก็ว่ากันไปว่ากันไป ถ้ายังไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับใครที่ได้รับนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมในส่วนของ guildfi นะ ผมกำลังงงอยู่ว่าทำไม Achieve World ผมถึงไม่ได้ ผมกดตรงไหนวะ นั่นน่ะสิ Quest ก็ได้ แต่ผมกดตรงไหนวะ Asset นั่นสิ นั่นนะเส My asset swap max convert max ไม่ได้ connect wallet ก็ connect ไปแล้วนี่ฝ่า นั่นนะเด อาจจะไม่ได้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรช่างแม่งอะ ได้มาตัวหนึ่งได้8 ดอลก็ยังดีนะฮะ ชีวิตเศร้าหมอง สำหรับใครที่สนใจก็ลองมาเล่นดูได้นะครับผมก็ได้เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งของคุณนะครับเช่นเดียวกันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขออนุญาตนะฮะ โอเค guildfi เมื่อกี้นะครับเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันเป็น quest 2ตัวนะครับสำหรับใครที่อยากไปทำก็รีบไปทำนะครับผมก็มีโอกาสในการทำอยู่นะครับแล้วก็เราก็มีโอกาสในการร่วมรุ้นนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับผมกับ เก้าอี้นะฮะก็ผมว่าเป็นรางวัลที่โอเคเลยนะอีก3วันนะครับผมจะมีโบนัส reward นะสตาร์ทขึ้นมานะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันนะครับในครั้งหน้าไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ